สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่รักและชื่นชอบในพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันนะคะกับช่องศรัทธาพระเครื่องนะคะ ก็จะพบกันนะคะช่วงบ่ายๆเย็นๆนะคะ ประมาณสี่โมงถึงห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรัทธาพระเครื่องกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาแม่ค้าลงคลิปใหม่ๆนะคะ ก็จะได้มีการเด้งแจ้งเตือนกันนะคะเผื่อว่าใน อี พี ที่แม่ค้าลงนะคะ มีองค์ไหนที่ลูกค้าสนใจนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ ทั้งสองช่องทางนะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ แม่ค้าไม่ได้ส่องกล้องให้ดูนะคะ ต้องขอประทานอภัยนะคะ ถ้าหากท่านใดนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ สนใจองค์ไหนดูไม่ชัดภาพไม่ชัดนะคะ แอดไลน์เข้ามานะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ถูกใจองค์ไหนนะคะ ก็คอยปิดกันนะคะ ในส่วนของราคาวันนี้ก็เปิดไว้ที่ สี่ร้อย บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ ส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ หากท่านใดไม่สะดวกโอนเราก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ปลายทางก็ สี่ร้อย ส่งฟรีเช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาพบกันเป็น อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบสาม นะคะ เป็น อี พี ที่ สองสองสาม แล้วนะคะ ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันกันหลากหลายรายการเลยนะคะ สนใจองค์ไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขอขยับกล้องหน่อยนะคะ รายการแรกของวันนี้นะคะ <coughs> จะเป็นเหรียญนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เหรียญนี้นะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขาม อ่า วัดโพไซทองนะคะ วัดโพไซทองนะคะ แม่ค้าพูดผิดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุขวัดโพไซทองนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ สวยๆเลยนะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังก็จะมียันแบบนี้นะคะ สวยๆนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุขนะคะ วัดโพไซทองนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เนื้อทองแดงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ดูนะคะ เนื้อด้านหน้านะคะ ก็จะมีเหมือนเป็นคราบๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เป็นคราบนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อนะคะ ดูนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ ดูนะคะ เนื้อด้านหน้านะคะ เก่าๆนะคะ เป็นคราบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่สองนะคะ ท่านใดที่ชอบนะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สามนะคะ องค์นี้จะเป็น พระร่วงนะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ ให้ดูนะคะ เป็นเนื้อชินนะคะ ค่อนข้างเก่านะคะ สวยๆเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อชินนะคะ เก่าๆเลยนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่นะคะ องค์นี้นะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ เป็นพิมพ์สวยๆเลยนะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ เนื้อชินนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สี่ร้อยส่งให้ฟรีนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สี่นะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็น พระ พระสลุนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นพระสลุของหลวงพ่อกันนะคะ ดูนะคะ จะเป็นเหมือน เป็นรูๆนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ ของหลวงพ่อกันนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ดูนะคะ อันนี้แม่ค้าเคยได้มาครั้งแรกนะคะ ดูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญสลุนะคะ ของหลวงพ่อกันนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ ให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ห้านะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะคะ ให้ดูนะคะ เนื้อสวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ห้านะคะ ดูนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ อ่า ไม่ใช่พิมพ์ใหญ่นะคะ <laughs> เป็นรายการที่ห้านะคะ เป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้นะคะ เก่าๆสวยๆนะคะ ท่านใดสนใจทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่หกนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า เรียกว่าเป็นหนุมานนะคะ เป็นไม้แกะนะคะ เก่าๆนะคะ แม่ค้าเห็นเก่าๆนะคะ แปลกๆนะคะ ก็เลยเอาติดมานะคะ เดี๋ยวให้ดู ให้ดูใกล้ๆนะคะ แบบนี้ก่อนนะคะ ดูนะคะ เป็นไม้แกะนะคะ หนุมานนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบที่นะคะ ดูนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ เก่าๆนะคะ สวยๆนะคะ แปลกๆนะคะ แม่ค้าเคยได้มาครั้งแรกนะคะ อันนี้นะคะ เคยได้มาครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ แม่ค้าเอาติดมานะคะ ดูนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ หรือว่ารู้จักนะคะ ว่ามาจาก ที่ไหนนะคะ หลวงพ่ออะไรนะคะ ดูนะคะ ด้านล่างก็จะมีเหมือน เอ่อ เป็นเหมือนเลขสามสองตัวนะคะ อันนี้ แม่ค้าไม่แน่ใจนะคะ ให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ เป็นหนุมานนะคะ หนุมานไม้แกะนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบที่จริงๆนะคะ ดูนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหมือน หนุมานนอนนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สี่ร้อยนะคะ ส่งให้ฟรีกันเลยนะคะ สนใจทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามานะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนก็ได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ
ไปหาสาวมาจากไหนวะ
ดูนะคะ จะเป็น เนื้อว่าน หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะ
ปล่อยฉันได้สนุกจนพอใจก่อนเดี๋ยวพวกนาย
เป็นเนื้อว่านเก่าๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ
แต่นี่มันพี่สะใภ้นะทำแบบนี้ไม่ดีนะ
ดูนะคะ
เฮ้ยมีเจอของเราใส่ใจผู้หญิงขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กันเชียวอืมอ๋อจริงสิพี่ผมเอาของเล่นใหม่
สวยๆนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ
ว่าพอเธอดื่ม
เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านปีสองสี่เก้าเจ็ดนะคะ ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะคะ เป็นเนื้อว่านนะคะ เก่าๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะ รายการต่อมานะคะ ก็จะเป็นรายการที่แปดนะคะ องค์นี้จะเป็นสมเด็จ พิมพ์เจดีนะคะ เป็นพิมพ์เจดีนะคะ ให้หนูเดือนด้านหน้าก่อนนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ
พี่สะใภ้ครับ คือเมื่อกี้ผมผิดเองนะพี่ มาเรามาดื่มแก้วนี้กันถือซะว่าเป็นการขอโทษของน้องชายคนนี้นะครับ
นะคะ
คุณคิดว่าฉันควรดื่มไหม
ก็แค่ล้อเล่นเท่านั้นแหละ มา ดื่มเถอะ
ดูนะคะเนื้อนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสมเด็จพิมพ์เจดีนะคะ รายการที่แปดนะคะ ท่านใดนะคะที่ชอบนะคะ พิมพ์นะคะ แบบนี้เนื้อแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ
น้ำบ้านี่
รายการต่อมาเป็นรายการที่เก้านะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญระฆังนะคะ เป็นเหรียญระฆังของหลวงพ่อเกษมนะคะ ปีหนึ่งหกนะคะ สวยๆนะคะ เป็นทองแดงลงดำนะคะ สวยๆเลยนะคะ เหรียญนี้ดูนะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะคะ สองห้าหนึ่งหกนะคะ เหรียญนี้ ดูนะคะ สวยๆเลยนะคะ
เธอได้หยุดไหม
เป็นเหรียญระฆังนะคะ ของหลวงพ่อเกษมนะคะ ปีหนึ่งหกนะคะ เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะคะ สวยๆนะคะ กันแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบนะคะ อันนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ
พี่หมิงเจอผมจะใส่
ให้ดูใกล้ๆแบบนี้นะคะ เก่าๆสวยๆนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่รุ่นแรกนะคะ ดูนะคะ
ทาไปเถอะไม่ต้องกลัวเจ็บหรอก
ด้านหลังนะคะ เรียบๆแบบนี้นะคะ
ไปดื่มเหล้ากับลี่จือหา
ดูนะคะ
ผมไม่ควรต่อยเขาใช่ไหม
ดูนะคะ
คือสามีของฉันเองค่ะพวกเราเป็นคู่แต่งงานที่พ่อแม่คลุมถุงชนให้แต่เดิมก็ไม่มีความ
เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่รุ่นแรกนะคะ เนื้อกระไหลทองนะคะ เก่าๆนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ
คิดดูแล้วก็เป็นแค่ความหวังลมๆแล้งๆนั่นแหละ
รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ดูเนื้อองค์นี้นะคะ เนื้อเนียนๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ
เขายอมให้เพื่อนของเขา
พิมพ์สวยๆนะคะ องค์นี้นะคะ
เอาล่ะ งั้นขอตัวกลับก่อนนะคะอาจารย์
ดูนะคะ ดูนะคะ พิมพ์สวยเนื้อสวยนะคะ องค์นี้นะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดได้นะคะ
คุณติดตามเรื่องกู้หมิงเจ๋อไหม
รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบสองนะคะ สิบสองจะเป็น อันนี้จะเป็นขุนแผนนะคะ องค์ไม่ใหญ่นะคะ แม่ค้าวางบนนิ้วชี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แม่ค้าให้ดูใกล้ๆนะคะ เนื้อจะออกเอ่อเป็นเนื้อผงนะคะ แต่จะออกเขียวๆนะคะ แล้วก็จะมีเหมือนปิดทองนะคะ ด้านหน้านะคะ จะเห็นอยู่นะคะ
ตัดสินใจ
แบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ ดูนะคะ
พูดแบบนี้
เนื้อจะออกเขียวๆนะคะ เป็นเนื้อว่าเอ่อเนื้อผงนะคะ เป็นเนื้อผงนะคะ ด้านหลังก็จะมียันแบบนี้นะคะ
ฉันรู้แล้ว มีเรื่องอะไรงั้นเหรอ
ดูนะคะ จะเขียนหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังนะคะ
กลาต่างจังหวัด
วัดไร่วารีนะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ
เรื่องหย่า
ท่านใดสนใจนะคะ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อผงนะคะ สวยๆเลยนะคะ
ให้กลับมา
ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบสามนะคะ องค์นี้นะคะ
เมื่อกี้ฉันตื่นเต้นจะแย่อยู่แล้วครั้งนี้ต้องขอบคุณ
ให้ดูนะคะ
กำลังใจให้ต่างหาก
จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลานะคะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นหน้าอ่าจะเป็นปกแบบนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้
ในโรงแรม
ดูนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อลานะคะ วัดโพสีนะคะ สองสี่หกแปดนะคะ เหรียญนี้ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ เก่าๆกันเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ดูนะคะ เก่าๆเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อลารุ่นแรกนะคะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นปกนะคะ แบบนี้นะคะ สี่ร้อยส่งให้ฟรีนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีลงรักปิดทองนะคะ แบบนี้นะคะ สวยๆนะคะ ดูนะคะ
ไม่ออกมาเดินเล่น
อาจารย์คะ
เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ ลงรักปิดทองนะคะ
มีธุระอะไร
ดูนะคะ
ของแม่ฉัน
เก่าๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ท่านใดที่ชอบนะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ
ผมเยี่ยมแม่นะ
รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบห้านะคะ องค์นี้นะคะ สิบห้า จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อจาดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดรุ่นแรกนะคะ ดูนะคะ
มาดูได้นะ
เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ
อย่างมากแม่บอกว่าดอกไม้นี่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะหน่อย
ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ ดูนะคะ
สุดเลยนะแต่ก่อนบ้านเรา
เป็นเหมือนกลีบบัวนะคะ แบบนี้นะคะ
เห็นเคยบ่นว่าแม่ปลูกดอกไม้เยอะ
ดูนะคะ เก่าๆนะคะ
กีดขวางการเลื่อนชั้น
เหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกกระไหล่ทองนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สนใจทักเข้ามาปิดได้นะคะ
ที่แม่กลับมา
รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบหกนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญอาจารย์นำนะคะ วัดดอน คำลานะคะ พัทลุงนะคะ ดูนะคะ
ตอนทำงานอยู่มีชีวิตอยู่ได้ถึงสามอาทิตย์
สองห้าหนึ่งเก้านะคะ เหรียญนี้นะคะ ปีหนึ่งเก้านะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เก่าๆเลยนะคะ
แม่คะ
ดูนะคะ ด้านหลังก็จะมียันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ
อาจารย์ของหนูทั้งหล่อทั้งรวยฝีมือการรักษายอดเยี่ยมผู้หญิงในโรงพยาบาล
เป็นเนื้อทองแดงลงดำเก่าๆเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เหรียญอาจารย์นำรุ่นแรกนะคะ ปีหนึ่งเก้านะคะ ท่านใดสนใจนะคะ
จำหน้าผมเอาไว้นะ
ทักเข้ามาปิดได้นะคะ
ตอนที่คุณเตียง แก แล้วก็มาเข้าฝันสั่งสอนผมได้เลย
อาจารย์คะ
รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ดูนะคะ เนื้อด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยนะคะ
เอาล่ะเราไปกัน
เนื้อเก่าๆนะคะ ดูนะคะ แบบนี้เลยนะคะ
ไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ ทางบนภูเขาไม่ค่อยดีรีบลงเขากันเถอะ
ดูนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ สวยๆนะคะ เม็ดมวลสารแดงๆเขียวๆนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
รถเสียแล้ว
เนื้อสวยนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ สวยๆเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ดูนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ
งั้นเราต้องนอนในรถคืนนึงเหรอคะ
ดูนะคะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ท่านใดที่ชอบนะคะ เนื้อแบบนี้ผิวแบบนี้นะคะ
แปรปรวน
ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ
หมู่บ้านอยู่
รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อออดนะคะ เหรียญนี้นะคะ กล้องไม่โฟกัสนะคะ เดี๋ยวนะคะ
ตอนน้อง
อันนี้ต้องถอยหลังให้ดูหน่อยนะคะ สวยๆเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อออดนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมียันให้แบบนี้นะคะ
ฉันเปิด จี พี เอส นำทางก่อนนะคะ
เป็นเนื้อทองแดงนะคะ เหรียญนี้นะคะ สวยๆนะคะ ทองแดงสวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่ออ่อนเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ
สวัสดีค่ะ เอ่อ ขอโทษนะคะ
รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้าจะเป็น เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญนี้นะคะ
นี่คือเจ้านายฉันนะคะ
ดูนะคะ
คุณผู้หญิงเราเหลือแค่ห้องเดียวจริงๆค่ะวันนี้เต็มหมดแล้วเอ่อ
สวยๆเลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะ
นะคะคุณผู้ชาย พวกเรา
ดูนะคะ
ไปที่ห้องก่อน
เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ รุ่นมนดกนะคะ
คุณคะห้อง
อายุแปดสิบแปด
อยู่ชั้นสอง
ปีนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะคะ สวยๆนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ
คุณพักผ่อนก่อนนะ ผมจะไปดูว่าแถวนี้มีอู่ซ่อมรถไหม
สวยๆเลยนะคะเหรียญนี้นะคะ
ให้ฉันไปไหมคะถึงยังไงคุณก็เป็นเจ้านายฉันจะให้คุณไปได้ยังไงล่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ผมไปเอง
เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ
ผู้หญิงแบบนั้นอยู่ ไม่ปลอดภัย
รุ่นมนดกนะคะ สวยๆนะคะแบบนี้นะคะ สี่ร้อยนะคะส่งให้ฟรีนะคะสนใจนะคะทักเข้ามาปิดได้นะคะ
สวัสดีครับผมอยากถามว่าแถวนี้
รายการต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะองค์นี้นะคะ
มีอู่ซ่อมรถที่ไหนบ้างครับ
จะเป็นสมเด็จ ให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะเป็นพิมพ์ ฐานแซมนะคะรายการที่ยี่สิบนะคะให้ดูนะคะเนื้อด้านหน้านะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ ให้ดูนะคะเนื้อนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะแตกลายงานะคะแบบนี้เลยนะคะ
ว่า ผมซื้อของกินนิดหน่อย
ดูนะคะด้านหน้านะคะ
จะถึงบ้านผมไหม
เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะท่านใดสนใจนะคะองค์นี้นะคะเป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมรายการที่ยี่สิบนะคะสนใจทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ
ไม่ใช่
รายการต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมนะคะเหรียญนี้นะคะให้ดูนะคะ เห็นอยู่นะคะ ดูนะคะ กล้องไม่โฟกัสนะคะถอยหลังให้ดูนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมนะคะวัด สะพานนะคะวัดสะพานนะคะเหรียญนี้
ต้มบะหมี่ไว้อาจารย์จะกิน
ดูนะคะเป็นแบบนี้นะคะ
กินได้สิ
อาจารย์ดูสิคะว่าจะกินรสไหนดี
ให้ดูใกล้ๆนะคะ
อันนี้แล้วกัน
ฉันอยากกินอันนั้น
เนื้อเก่าๆเลยนะคะ ดูนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมนะคะวัดสะพานนะคะเป็น เนื้อกระไหลทองนะคะเก่าๆนะคะแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะ
เอง
สนใจนะคะดูไม่ชัดภาพไม่ชัดนะคะแอดไลน์เข้ามานะคะขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ ถูกใจนะคะองค์ไหนก็คอยปิดกันนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะองค์นี้จะเป็นปิดตานะคะ
นอนพื้น
เจ้านายจะให้คุณนอน
ให้ดูนะคะ
ทำไมล่ะคะ
ปิดตาหลวงปู่นาคนะคะ
ถ้าผมปล่อยให้ผู้หญิงนอนพื้น
วัดห้วยจระเข้นะคะ
อะไรกับเขาดูไม่ดี
เรื่องนี้
ดูนะคะเนื้อจะออกดำๆนะคะสวยๆเลยนะคะแบบนี้นะคะ ดำๆขึ้นเงาแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เป็นปิดตานะคะของหลวงปู่นาคนะคะหรือปิดตาหูกระต่ายนะคะดูนะคะ ดูนะคะวัดห้วยจระเข้นะคะสวยๆนะคะ
ข้างหลัง
เนื้อดำๆเงาๆนะคะแบบนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ
อาจจะเป็น แมวจากหมู่บ้านแถวนี้
รายการต่อมาก็เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ องค์นี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อเก่าๆสวยๆอีกหนึ่งองค์นะคะ
โตก็ไม่มีใครชมผมแบบ
ดูนะคะ แล้วก็จะมีลงรักปิดทองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ
อาจารย์คะ
ดูนะคะ เนื้อนะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ
แล้วแมวล่ะ
ดูนะคะ ดูนะคะ ลงรักปิดทองให้เก่าๆนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ
เพราะฉันหย่าแล้วจะได้
ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ สนใจนะคะ เนื้อแบบนี้นะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ลงรักปิดทองแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ
ครั้งที่แล้วมีปัญหานิดหน่อยมีเบอร์อื่นของเจียงอู่เจีย
รายการต่อมาจะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ จะเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ อันนี้จะเป็น พระเปิด เป็นพระเปิดโลกของหลวงปู่ดูนะคะ หลวงปู่ดูปีสามสองนะคะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นทองแดงลงดำนะคะ ดูนะคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ
แบบนี้ฉันก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครหลอกหลีไว้ยังไงแล้วสิ
ดูนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังก็จะมียันนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นเหรียญของหลวงปู่ดูนะคะ ปีสามสองนะคะ วัดสแกนะคะ จังหวัดอยุธยานะคะ สวยๆเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ
น่ายินดีอะไรหรอ
ท่านใดสนใจนะคะ เป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดูนะคะ ปีสามสองนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ
อาจารย์คะตอนนี้ฉันขอลา
สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องศรัทธาพระเครื่องกันไว้ด้วยนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ ทั้งสองช่องทางนะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ องค์ไหนดูไม่ชัดภาพไม่ชัดนะคะ แอดไลน์เข้ามานะคะ ขอดูรูปหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ ถูกใจก็ค่อยปิดกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าแม่ค้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มาแล้ว